สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกัน วันนี้เราจะทำเป็นแมงกะพรุนดองน้ำปลานะคะ เป็นสูตรที่ทำง่ายมากแล้วก็ อร่อยนะ มีความนัวๆกลมกล่อมดีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราทำยังไงใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะบอกอัตราส่วนไปแล้วก็ทำไปเลยนะคะ เริ่มขั้นตอนแรกชั่งตวงส่วนผสมก่อนนะ เราจะเริ่มจากตัวน้ำปลาก่อนนะคะ น้ำปลาเนี่ยถ้าใช้เป็นน้ำปลาแท้เนี่ยนะเพื่อนๆมันจะหอมอร่อยกลมกล่อมนะ มากกว่า น้ำปลาที่แบบไม่ใช่น้ำปลาแท้อะ ประมาณนั้นนะคะ อันนี้เราใช้ทั้งหมด สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อหรือว่าภาชนะที่เราจะเอาเขาไปตั้งไฟอะนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ น้ำเปล่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ต่อไปก็เป็นน้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นะ น้ำตาลเนี่ยก็ใช้ในอัตราส่วนที่เท่ากันกับตัวน้ำปลานะคะ ก็คือ สองร้อย กรัมนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาตัวน้ำดองของเราเนี่ยไปตั้งไฟกันค่ะ เอาตัวน้ำดองเนี่ยนะคะมาตั้งไฟเพื่อนๆ แล้วก็คนให้พวกน้ำตาลเนี่ยเขาละลายเข้ากันดีกับพวกน้ำปลานะคะ เราต้องเริ่มจากทำน้ำดองก่อนนะ เพราะว่าตัวน้ำดองเนี่ยก่อนที่เราจะเอาไปดองเขาต้องมีความเย็นแล้วนะ ถึงจะเอาไปราดตัวแมงกะพรุนได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็คนจนตัวน้ำตาลเนี่ยเขาละลายเข้ากันดีกับน้ำปลาแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราจะปิดไฟนะ แล้วก็พักตัวน้ำดองของเราเนี่ยให้เขาเย็นสนิทดีแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไป ราดแมงกะพรุนนะคะ ซึ่งระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ ไปลวกตัวแมงกะพรุนกันค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆระหว่างที่เรารอน้ำดองเย็นนะคะ เราก็มาลวกแมงกะพรุนกันเลย วิธีลวกก็ปกติทั่วไปลวกให้สุก เสร็จแล้วก็ค่อยตักขึ้นไปนอกน้ำเย็นนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่แมงกะพรุนลงไปลวกเลย เราจะลวกแค่ประมาณ สิบห้า วิเท่านั้นนะเพื่อนๆ พอครบ สิบห้า วินะคะ ประมาณ สิบห้า วิถึงครึ่งนาทีนะ เอ่อ เผื่อใครชอบกินแบบแข็งๆอะนะคะ เราก็ตักขึ้นแล้วก็เอามันน็อกกับน้ำแข็งน้ำเย็นได้เลยนะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆพอเราลวกแมงกะพรุนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็น้ำดองของเราเนี่ยเขาก็เย็นสนิทพอดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำดองเนี่ยนะ เทลงไปในแมงกะพรุนได้เลย เอาให้ท่วมนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดองทิ้งเอาไว้นะ มีเวลาหน่อยก็ดองข้ามคืนไปเลย หรือว่าถ้าไม่ค่อยมีเวลาก็อย่างต่ำๆเนี่ยก็ขอสักชั่วโมงหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเขาออกมาดูว่าหลังจากชั่วโมงนึงแล้ว หรือว่าหลังจากคืนนึงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ พอเราดองเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย เพื่อนๆเขาจะมีความฉ่ำน้ำดองสุดๆเลยนะ แล้วก็รสชาติเนี่ยจะหวานๆเค็มๆนัวๆนะ อร่อยมากๆ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเพิ่มพวกพริกกระเทียมเข้าไปด้วยเนี่ยก็ได้นะคะ เป็นการเพิ่มรสชาตินะ แต่ว่าสำหรับเราเรารู้สึกว่าประมาณนี้เนี่ยกำลังดีละ ถ้าชอบพริกกระเทียมก็เดี๋ยวกินกับพวกแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาเนาะ มันก็เข้ากันได้ดีค่ะ ก็ถ้าเราดองแบบนี้เด็กๆก็กินด้วยได้ไง มันไม่เผ็ดแล้วก็ไม่ฉุนนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอนหนึ่งทุ่มก็ฝากติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ